สวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมอยู่เกม Gore Box ep สี่ นะครับ เออผมเจอคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าไอ้คำว่าเนี้ยเขาบอกว่าไอ้คำเนี้ยไม่ได้อ่านว่า Gore Box นะมันอ่านว่า Gore Box อะไรสักอย่างนี่แหละนะซึ่งผมก็อ่านผิดมาโดยตลอดนะผมก็ขอโทษด้วยครับนะที่ แต่ผมเรียกว่า Gore Box นะเพราะว่า Gore Box เนี่ยมันแบบด้วยความที่แบบผมมันชินแล้วก็แบบว่าเวลาเรียกเนี่ยมันแบบ ไม่รุนแรงเลยนะผมก็เลยขออนุญาตใช้พูดคำว่าใช้คำว่า Gore Box แล้วกันนะครับนะต้องขอโทษเลยครับนะที่ใช้คำผิดเนาะมันติดปากผมไปแล้วอะ และวันนี้ก็ตามคลิปที่แล้วเลยครับ ผมจะมารีวิวคำสั่งเนาะ และคำสั่งที่ผมจะมารีวิวในวันนี้เนี่ยก็มาจากคอมเมนต์คลิปที่แล้วนะก็คือคอมเมนต์นี้นี่ นะผมจะเอาคำสั่งของเขาเนี่ยมารีวิวนะ
แล้วก็ผมก็มีโพยคำสั่งด้วย ซึ่งมันอยู่ในนี้นะทุกคน เออแล้วว่าแต่มันเปิดไงเออ เออ เออ กด กด เออกด ปี๊บ เออ ดึง ดึงเหรออ่าดึงเออ เออ หมุนสองรอบ อ่าเอาหมุนหมุน ดึงดึงแล้วอะไรเนี่ย อ่าดึงดึง ยัง หักไปด้านหน้าโอ้ยยุ่งยากในขนาดนี้เนี่ยอ่าหักหัก อ่าได้แล้วนะโอเคก็จะได้ทุกคนมาเปิดเลยดีกว่า เออ เออ อยากรู้ไหมว่ามันอยู่ไหน อยากรู้ดิ อะไร เปิดหน้าหลังดู ถามพ่อเองดู ไอ้นี่นี่คน ไอ้ นี่นี่เดี๋ยวฉีกทิ้งเลยเอ้ยเอ้ย อ๋อหยอกหยอกอยู่ตรงนี้ ไหนอะตรงนี้เอ๊ะ ตรงนี้ อ๋อ น่า อยู่นี่นี่เองโอ้ ผมโดนนั่นหลอกนะ อันนี้นะทุกคนอยู่นี่นะทุกคนนะอันนี้ของจริงแหละให้เปิดดิ โอ้นี่ไง โอ้โหเต็มเลยมา ได้สมบัติแล้วไปเลิกเลยดีกว่านะครับทุกคนนะ
ผมขอบอกข่าวร้ายอย่างหนึ่งนะครับ ข่าวร้ายก็คือผมเนี่ยได้อัดคลิปรีวิวคำสั่งไปที่เรียบร้อยแล้วครับนะ แต่เกิดปัญหาหนึ่งครับคือมันบั๊กครับผม คลิปเด้งหายเลยครับนะ <laughs> คืออัดรอบสองก็ไม่ได้นะ เพราะว่าผม acting ไม่ค่อยเป็นละคือผมรู้ไปแล้วว่าคำสั่งอะมันมีอะไรบ้างอะมันมีเหตุการณ์อะไรบ้างอะ เสียดายนะคือ คือมันอัดดีอยู่แล้วอะไอตอนที่ผมใช้คำสั่งเนี่ย ไอไอ where are you เนี่ย เนี่ยพอผมใช้แบบผมบอกตรงนะผมตกใจจริงเลย <laughs> มันตลกดีอะไม่น่าเกิดบั๊กเลย แล้วก็ไอคำสั่งพวก set skin อะไรพวกเนี้ย ผมลองหมดแล้วนะ ทั้งแปดคำสั่งนะ มันใช้ไม่ได้หมดเลยนะ ซึ่งผมไม่รู้ว่าผมพิมพ์ผิดหรืออะไรนะ ก็ขอโทษด้วยนะครับหน้าที่ อี พี นี้ ไม่ได้มีอะไรมากนะ แถมก็ไม่ได้รีวิวอะไรด้วย อ่ะ เดี๋ยวขอรีวิวสักหน่อยแล้วกัน ผมขอรีวิวสักสองคำสั่งแล้วกันนะ ที่มันใช้งานได้นะ คำสั่งแรกคือ revenge นะ นี่มันจะเป็นหมัดรุนแรงนะ นี่ให้ดู หมัดรุนแรง นี่นะ ต่อยแล้วโอ้โห damage แรงๆนะ damage จะรุนแรงมากกว่าหมัดปกตินะ นี่หมัดปกติจะเป็นอย่างนี้ นี่ เอ๊ะ นี่หมัดปกติ อืออือเห็นไหม ดูดูดูมีการทรงตัวไมเคิลแจ็คสันให้ดูด้วย ต่อยที่หงายนอน <laughs> ต่อยที่หงายนอนสลบเลยนะครับนะ ไปคุยกับรากมะม่วงเลย แล้วก็คำสั่งที่สองนะ ก็คือ where are you นะ นี่ where are you right here เออ right here อะไรล่ะ มาเร็ว เออ มาสิ เข้ามาเลย เขาไม่กลัวทั้งนั้นแหละ
พอหลังจากที่ผมพิมพ์คำสั่งนั้นไปแล้วเนี่ย จู่ๆแอปอัดคลิปของผมเนี่ยก็ไม่สามารถอัดเสียงพากย์ตอนที่ผมเล่นช็อตนี้ได้นะ น่าเป็นเพราะว่าตัวเกมแหละ ถ้าเราสังเกตตรงเอ่อมุมขวาล่างนะ จะเป็นรูปไมค์เนาะ ซึ่งผมคิดว่าไมค์ตรงนี้เนี่ยที่ทำให้เสียงพากย์ของผมหายไปเนาะ เนี่ยผมก็ลองแบบอัดแยกอยู่แล้วมันก็ไม่ได้เหมือนกันนะ เพราะว่ามันขึ้นแบบนี้เลย นี่ แล้วก็โดน jump scare ไปทีนึง <laughs> ตลกจริงๆเลย ก็วันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับทุกคนนะ แล้วผมก็มีระบบสมัครสมาชิกด้วยนะสำหรับใครที่แบบว่าอยากเลี้ยงข้าวไอเดียกล่องหนึ่งให้ผมเนี่ย ก็สามารถสมัครได้เลยนะ แค่ ยี่สิบ บาทเอง แถมยังมีสติ๊กเกอร์สวยๆตั้งสี่ลายเนี่ยนะ ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ